สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับปั๊ม Lanna Sword นะครับ ก็ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ช่วงก็ อย่างที่บอกไป <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะ ก็จะพยายามทำออกมาแล้วกันนะครับ วันนี้พอดีมี ของดีเข้ามา ก็ไม่เชิงเข้าหรอก เป็นของลูกค้า ลูกค้าเอามาส่งมาซ่อม แล้วก็ บังเอิญเป็นดาบที่หายาก มากๆ ก็เลยจะต้องเอามารีวิวให้กันดู ก็ขออนุญาตลูกค้าเข้ามาแล้วว่าขออนุญาตรีวิวนะ เพราะว่า มันเป็นดาบที่ เราแทบจะไม่พบเลยนะ พบได้น้อยมาก แล้วก็เป็นดาบที่ ส่งคุณค่าแล้วกันนะ ก่อนเข้าไปเรื่องก็มาดูกันก่อนว่าผมทำอะไรนะอ่า ผมเป็นนักสะสมนะครับ ก็มีเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ชื่อว่า Lanna Sword ภาษาอังกฤษนะครับ Lanna Sword นะครับ อ่า นี่ก็ทักเข้ามาหากันได้นะครับ ก็ทั้งเพจแล้วก็ YouTube ก็จะมีเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะ เลื่อนๆไปก็จะเห็นเบอร์โทร ถ้าเกิดว่า จะโทรเข้ามาคุยหรือมาปรึกษาหรือมาอยากสร้างดาบสักเล่มหนึ่งก็มาคุยกันได้นะ ก็สำหรับผมทำอะไรนะ ก็ผมก็รับบูรณะดาบเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็งานบูรณะดาบนะ นี่ลูกค้าก็ส่งมาซ่อมหวายเนี่ยเห็นไหม หวาย หวายเดิมเล่มนี้ เล่มนี้ไม่มีด้ามนะ ก็มาทำด้ามใหม่นะ ทำด้ามใส่ใหม่ แต่ฝักเดิมแล้วก็ทำหวายเข้าไปนะ อืม ส่วนอันนี้ อ่า นี่ลูกค้า ลูกค้าน่าจะเป็น ดาบเล่มนี้ใบสวยนะ ของลูกค้า ลูกค้าเอามาทำด้ามนะ ก็มาถัก ถัก ถักตะกรุดลายตะบองนี่ ส่วนด้ามเนี่ยของลูกค้าน่าจะไป เขา เขาไปได้ที่ไหนมาไม่รู้ ก็ เหมือนกับว่าเอามาซ่อมแล้วกันนี่ เอามาซ่อมนะ สวยเลย นี่นะ อ่า งานซ่อมก็งานลงรักถักตะกรุดนะครับ อ่า แล้วก็ ก็จะมีงานรับประกอบดาบนะ ทั้งดาบหลวงดาบลาวนะ แล้วก็ ดาบล้านนาก็รับประกอบนะ ก็ทักเข้ามาคุยได้ใครมีนะ ก็ อ่า นี่ อันนี้ อันนี้ดาบหลวงนะ อ่า ดาบทรงหลวง อันนี้ด้าม นี่กำลังอยู่ขั้นตอนการประกอบ เหลือส่งด้ามไปหุ้มนะ นี่ เหลือส่งด้ามไปหุ้มนะครับ นี่ เห็นไหม เห็นไหม ด้ามถักตะกรุดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งฝัก ส่งฝักไปหุ้ม พูดผิด ส่งฝักไปหุ้มก็จะ ส่งลูกค้าได้ทันทีนะครับ ก็ จะบอกว่าดาบ ดาบที่สั่งทำกันเนี่ย บางคนเห็นราคาแล้วก็ถอยนะ ก็คือว่า คือบางคนคาดหวังราคาแค่ สองสามพัน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันมันมีทั้ง งานฝีมือหลายๆส่วนเข้ามานะ มีทั้งงานดุลเงินนะครับ งานหล่อ งานหล่อก็ก็มี มีงานฝีมือก็คือการออกแบบออกมา งานถักตะกรุด ซึ่ง ลงรักอีก มันมีลงรักซึ่งอันตรายอาจจะแพ้อาจจะคัน หรืองานทำฝักดาบอะไรอย่างเงี้ย คือดาบที่เราทำเนี่ย มันเป็นดาบที่ ทำเหมือนของโบราณเลย ใช้งานได้จริง ไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนแบบใกล้เคียง คือมันไม่ใช่ดาบแก้บนที่ขายตามที่เขาเอาไปแก้บนตามศาลเจ้าหรือตามอนุสาวรีย์อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่นะ อันนั้นคือมัน อันนั้นคือได้จากเหล็กมามาตัดเป็นรูปทรงดาบเจียคมนิดหน่อย แล้วก็เอาไม้กลึงเข้าใส่อันนั้นน่ะ อ่า มันมันเทียบกันไม่ได้นะ อ่า บางคนไม่เข้าใจนะ บางคนเคยชินกับดาบประเภทนั้นนะ และคิดว่าคุณมีเงินแค่ หลักร้อยหรือหลักพันสองพันนิดๆจะซื้อได้ นะ การสร้างดาบเล่มหนึ่งเนี่ย คุณต้องว่ากันไม่ต่ำกว่า สาม สี่ ห้าพัน หกพัน ขึ้น บางทีหมื่นถึงสองหมื่น บางเล่มเป็นแสนก็มีแล้วแต่ แล้วแต่คุณจะอัดศิลปะอะไรลงไปในดาบนั้นนะ อันนี้บางคนยังไม่เข้าใจนะ วงการดาบนะ บางคนมองว่าแพง ซึ่ง ซึ่งไม่ใช่ ดาบบ้านเรายังถือว่าราคาถูกมากนะ หลักหมื่นหลักแสนนี่ยังถือว่าถูกมากนะ ถ้าเทียบกับดาบ ดาบญี่ปุ่น ดาบคาตานะ ซึ่ง ซึ่งเขาใส่ใจใน วัฒนธรรมเขา ดาบเขาเลยกลายเป็นระดับโลกนะ คาตานะใบหนึ่งคุณจะซื้อได้เนี่ย ยิ่งช่างมีชื่อเนี่ย บางทีคุณต้องมีเงินหลักล้านนะ หรือแค่มีคาตานะของแท้เข้ามาในไทยอะ ดาบญี่ปุ่นเนี่ย คุณก็ต้องมีเงินอย่างน้อย ห้าหกหมื่น เจ็ดหมื่น ที่จะซื้อนะ แต่คุณอยากซื้อดาบไทยในราคาแค่ สองสามพัน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันเนาะ อ่า สำหรับคนที่ไม่รู้นะ คนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ว่าเฮ้ยอยากได้ดาบ แล้วก็ พอช่างตีราคาไปให้ โอ้แพงอย่างนั้นอย่างนี้ เจอเป็นหมื่นก็แพง อ้าว มันมีทั้งเงินแท้ที่เอาประกอบลงไปในดาบอีก ค่าดุลค่างานฝีมืออีก นะ หลายอย่างนะครับ อันนี้ต้องค่าตีใบอีก ใบก็ตีให้ตรงตามขนบโบราณอีกอะไรแบบนี้นะ คือใช้งานได้จริงอ่ะ ถ้าออกรบได้ก็ออกได้ ถ้าเขารบกันด้วยดาบนะ ตอนนี้ก็ออกรบได้เหมือนกันนะ อ่า โอเค นะ อันนี้โอเคนะ หวังว่าคนจะเข้าใจเรื่อง เรื่องราคานะ อ่ะ มาดูกันว่าของวันนี้เป็นอะไร นี่ อยู่ในนี้ เป็นดาบที่หายากนะครับ เป็นดาบที่สวยมาก นี่ นี่เขาเรียกว่าดาบหลวงคอบัวนะครับ คอบัวนะ นี่นะ อ่ะ ใกล้ๆ นี่ คอบัวสองชั้นนะครับ นี่ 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 ท้ายนี่ก็มีการยุบบ้างนะครับ ยุบบ้าง เพราะว่าน่าจะผ่านกาลเวลามานะครับ เล่มนี้มาซ่อมอะไรก็คือ ไอ้ตรงเนี้ย แต่ก่อนน่าจะเป็นเชือกหรือถักตะกรุดหรืออาจจะถักเงินแบบนี้ก็ได้แต่ว่า มันหายไปนะครับ ลูกค้าก็เลยส่งมาส่งมาบูรณะผมก็ต้องถักลวดเงินไปถักลวดเงินไป ถักลวดเงินใส่ไปตรงนี้นะครับ ใบดาบอาจจะแปลกใจหน่อยว่าเฮ้ยคอบัวทำไมเห็นใบแบบนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าหน้าการนะใบหน้าการกอารอการนะกอารอรอลิงนะอ่า หน้าการบางคนมองว่าเป็นปลายตัดมันไม่ใช่เป็นเป็นหน้าการชนิดบาดาบภาคกลางชนิดหนึ่งนะ ก็ จากข้อมูลเนาะ ดาบเล่มนี้จะอยู่ช่วง จะพบเจอได้ช่วง ปลายอยุธยาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์นะอ่ะส่วนใหญ่แล้วจะ จะอยู่กับขุนนางเชื้อสายทางทางมอญอะไรซะส่วนใหญ่นะแต่ก็มีก็น่าจะอันนี้อันนี้จะเป็นงานทางใต้นะ คือเจ้าของให้ข้อมูลมาว่า ดาบเล่มนี้ เดิมเป็นของเจ้าเมืองทางใต้แต่ไม่รู้เมืองไหนท่านท่านก็ได้ต่อมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ก็เลยข้อมูลมันก็เลย จากข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอพอมันต่อต่อมาอีกหลายทอดอ่ะข้อมูลมันถูกบั่นทอนลงไปจากร้อยก็เหลือห้าสิบอะไรแต่แต่ว่าถ้าการันตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าดาบประเภทนี้มันเป็นดาบของระดับเจ้านายนะที่เป็นคอบัวเงินสองชั้นเนี่ยนะอ่า นี่นะครับ นะ เห็นไหมเห็นไหมตรงวชิระเนี่ยจะจะเป็นหนาแบบนี้ถ้าวชิระเป็นเป็นลักษณะนี้ส่วนใหญ่จะพบเจอทางใต้ซะส่วนใหญ่เลยนะ ไอ้หน้าการนี่จะเป็นของที่หายากมากเพราะว่า นี่นะ ส่วนใหญ่ดาบหลวงเนี่ยเราจะเจอเป็นใบลักษณะนี้ซะส่วนใหญ่เลยนะ นี่ เนี่ย ใบใบลักษณะทรงหลวงอ่ามีโหนกมีโหนกแบบนี้ซะส่วนใหญ่เลยนะแต่ที่เจอแบบเนี้ยไม่ค่อยมีเลยนะครับ ผมก็เคยเห็นนะเคยเห็นเล่มแรกนะ อ่าเมื่อก่อนก็เคยเห็นผ่านตามานะแต่ได้เคยจับครั้งแรกทรงแบบนี้นะ ก็ สวยมากนะดาบเล่มนี้เจ้าของเป็นใครเจ้าของเป็น เป็นวัดนะท่านท่านเจ้าอาวาสวัดป่าคลองสิบเอ็ดที่ปทุมธานีนะครับ ก็จะขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะก็ วัดป่าคลองสิบเอ็ดตอนนี้ ท่านกำลังสร้างพิพิธภัณฑ์ดาบพิพิธภัณฑ์อาวุธโบราณนะอยู่ในระหว่างการก่อสร้างตอนนี้มีหลังคาละ อ่า ก็ ในอนาคตเราจะมีพิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์หลักนะเกี่ยวกับศาสตราวุธโบราณโดยเฉพาะนะก็อยู่ที่วัดป่าคลองสิบเอ็ดนี่แหละ ก็อย่างน้อยก็มีดาบเป็นหลายร้อยเล่มให้ชมกันแต่ต้องต้องอดใจรอก่อนนะตอนนี้พิพิธภัณฑ์กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับผมก็เลยโชคดีได้มีโอกาสได้บูรณะดาบ ดาบสำดาบที่จะไป น่าคิดว่า มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เล่มนี้จะถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นะครับ นะ นี่นะแต่ไม่มีฝักเดี๋ยวต้องถามพระอาจารย์ก่อนว่าท่านอยากจะทำฝักไหมถ้าอยากจะทำฝักก็ว่ากันอีกทีหนึ่งก็ส่งมาอีกรอบหนึ่ง นะครับ อ่ะ นี่ไงหน้าการลักษณะใบจะเว้าๆแบบนี้แหละ คมก็คมก็อยู่ฝั่งเดียวนะคมแบบนี้น่ากลัวนะ ดาบดาบปลายลักษณะนี้แล้วปลายตัดอย่างเงี้ยอ่าลักษณะของอันนี้มันก็ลักษณะคล้ายปลายตัดนะ มันจะ มีความน่ากลัวในการใช้ปะทะพวกใส่เกราะอะไรเนี่ยเอาไม่อยู่หรอกเพราะตรงนี้จะจิกลงไปในเกราะนะน่ากลัวน่ากลัวกว่าดาบปลายปลายแหลมนะ อ่าอันนี้หน้าการนะครับนะนะ ก็ไม่ไม่มีอะไรก็มีประมาณนี้แหละข้อมูลก็เป็นดาบของเจ้าเมืองนะ ก็เป็นระดับเจ้าเมืองทางใต้นะครับอันนี้ท่านได้มาจากทางใต้รู้สึกว่าท่าน ผมเคยเห็นของใครไม่รู้เมื่อก่อนลงมาอีกเล่มหนึ่งนะเป็นของเอกชนนี่แหละ นะครับแต่ว่าจำไม่ได้ว่าของใครแต่เขาซื้อคงไม่ขาย เพราะมันหายากนะดาบแบบนี้ใครมีก็ทักมาถามผมได้ถ้าต้องการขายนะ นะหรือต้องการนะผม ต้องการ เป็นดาบที่ผมใฝ่หามากแต่ยังไม่มีโอกาสได้ครอบครองเคยมีแต่ผ่านไปแวบเดียวเกือบจะได้แต่ไม่ได้อ่าเพราะว่า เพราะว่าเป็นมันเป็นเหมือนเพชรยอดมงกุฎอะนะถ้าของไทยนะดาบคอบัวเนี่ยเป็นระดับเพชรยอดมงกุฎ ก็ถ้าเป็นพระก็คือคงจะเทียบชั้นได้กับพระสมเด็จแล้วกันนะอ่าถือว่าเป็น อาวุธดาบแล้วกันเนาะอาวุธที่เป็นดาบนะ ดาบคอบัวผม ผมส่วนตัวผมนะ ผมให้ดาบคอบัวเป็นถึงเหมือนเหมือนกับ ราชาราชาแห่งแห่งอาวุธเกี่ยวกับดาบแล้วกันนะก็ ถ้าเบญจภาคีก็เนี่ยอันดับหนึ่งนะครับนะ ก็ หายากแล้วก็ แต่ก็ไม่ได้ยากมากแต่ต้องใช้เงิน มากพอสมควรกับดวงด้วยในการที่จะได้มาครอบครองนะ บางท่านอาจจะมี สองสาม เล่มอ่าอันนี้ต้องไปสืบหาก่อนว่าเขาจะแบ่งปันไหมถ้าเขาต้องการแบ่งเราก็มีโอกาสที่จะได้มาครอบครองแต่เราก็ต้องเงินถึงด้วย ราคาก็ สูงพอสมควร ก็หกหลักนะน่าจะห้าหกหลักนะแล้วแต่สภาพเนาะ ห้าหกหลักแล้วแต่สภาพแล้วกันนะครับที่เขาซื้อหากันนะครับอันนี้ก็ ไม่ได้โกหกเนาะ ใครมองว่าดาบแพง คุณมองแค่ดาบ และกับราคาคุณบอกว่าแพงแต่คุณอย่าลืมไปเปรียบเทียบกับพระนะวงการพระ ดาบยังไม่เท่าพระเลยนะพระราคาเป็น ยี่สิบสามสิบ ล้านนะคุณจะบอกว่าคุณค่าของพระกับดาบมันต่างกัน คุณอย่าลืมนะสมัยนี้ดาบมันไม่มีความสำคัญนะแต่สมัยก่อน นะคุณนับย้อนลงไปตั้งแต่สมัยรสามขึ้นไปจนถึงอยุธยาตอนเขารบกันนะ ก็ ไปชั่งน้ำหนักความสำคัญตอนนั้นอะไรจะสำคัญกว่ากันดาบกับพระนะตอนนั้นนะดาบคือเบอร์หนึ่งเลย คือ ทุกคนใครมีดาบใครรบเป็นนะดาบเอาไว้วางไว้ข้างหัวนอนนะอ่านั่นแหละ นี่ความสำคัญของดาบ คุณจะมองความสำคัญของดาบและเอาบริบทของปัจจุบันมาเทียบมันไม่ได้นะอย่างผมเป็นนักสะสมผมก็มองว่าดาบนะผมไม่ค่อยผมไม่ใช่ไม่นับถือพระนะ ผมไม่ไม่ได้เล่นพระผมมองว่าดาบ น่าบูชาพอๆกับดาบอะดาบประเภทนี้เป็นดาบของพวกเจ้านายนะ คือ เขากว่าจะบ้านเมืองเรามีทุกวันนี้ก็เพราะดาบพวกกลุ่มเจ้านายพวกนี้แหละเนี่ยเราต้องบูชานะครับก็ฝากไว้นะบางคนกลัวผีด้วยคุณอย่าไปกลัวดาบอะนะ คนจะเอาวัตถุประสงค์การสร้างดาบคือมาปกป้องครอบครัวคุณมีดาบติดบ้านนี่คือผีที่มากับดาบเขาจะคุ้มกันคุณเองนะบางคนกลัว กลัวผีที่มากับดาบคุณก็ไหว้ทำบุญเขานะ ทำความเคารพให้ความเคารพเขาผมไหว้ทุกวันพระนะขนมนมเนยไหว้วันพระวันพระใหญ่ผมก็ไหว้ใหญ่นะ อย่างวันวันปีใหม่ของทางเหนือนะผมก็ ไหว้เลี้ยงใหญ่ไปเลยอะไรอย่างนี้ไงนะ เคารพบูชาท่านทำให้เรามีอยู่มีกินนะ ท่านคอยอุดหนุนคอยส่งเสริมเรานะครับ อ่ะ ก็ให้ดูกันอีกรอบนะครับนะ นี่นะ ก็เป็นศิลปะของ ต้นรัตนโกสินทร์แล้วกันนะ ต้องบอกว่าต้นนะเพราะว่าช่วงปลายรัตนโกสินทร์เขาไม่ใช้ดาบกันแล้วนะดาบประเภทนี้ก็จะ ส่วนใหญ่ที่ภาคกลางอ่ะจะเจอดาบประเภทนี้อ่ะ <coughs> ภาคกลางนี่นะถ้าจะเจอดาบของภาคกลางนี่นะคุณจะเจอดาบระดับนี้ขึ้นไปเลย เพราะผมถ้าผมสันนิษฐานนะ คือ อย่างภาคเหนือเนาะ ที่ภาคเหนือเนาะถ้าถ้าคุณจะเจอดาบเนาะ คุณก็เจอดาบทั้งหลูบเงินทั้งของเจ้านายแล้วก็ดาบของชาวบ้านนะอ่าดาบของชาวบ้านที่ ไว้ตามบ้านอ่าคุณจะเจอของทุกระดับชนชั้น แต่ภาคกลางเนี่ย เราจะเจอน้อยมากเราจะเจอจะ ดาบ ของชนชั้น ชนชั้น อะไรนะชนชั้นประชาชนทั่วไปชนชั้นทหารเนี่ยอันนี้อาจจะส่วนหนึ่งอยู่ในคลังหลวงนะแต่ตามบ้านเนี่ยผมผมเข้าใจว่าเมื่อก่อนน่าจะมีติดบ้านกันนะแต่ว่าด้วยความเจริญที่มันเข้ามาก่อนนะอ่านะ คือด้วยความเจริญนะว่า ภาคกลางจะเป็นภาคที่รับความเจริญก่อน นะครับพอความเจริญเข้ามาเนี่ย คุณต้องคิดในแบบคนสมัยก่อนที่ความเจริญเริ่มเข้ามาเริ่มยุคเปลี่ยนผ่านระหว่างดาบเป็นปืนอะไรพวกนั้นน่ะ ดาบจะถูกด้อยค่าไปทันทีเลยตอนนั้นคนไม่ได้มองเห็นค่าของดาบนะอ่าเพราะว่า รบมันก็ไม่ได้รบด้วยดาบอะแล้วก็พอมีมีความเจริญเกี่ยวกับปืนอะไรเข้ามาดาบก็ถูกด้อยค่าไปแต่ทำไมดาบประเภทนี้หลงเหลืออยู่เพราะว่าดาบประเภทนี้มันถูกพระราชทานโดยส่วนกลางโดยราชสำนักเพราะฉะนั้น มันก็มีคุณค่าในการเป็นมรดกตกทอดของวงตระกูลอ่า ก็เลยจะมีดาบประเภทนี้พวกที่มีเชื้อสายหรือว่า เป็นลูกหลานของเจ้านายเก่าหรือว่าระดับขุนนางเก่าอ่ะก็จะยังเก็บไว้อยู่เพราะว่า จะทิ้งก็ไม่ได้ เพราะเป็นของหลวงของพระราชทานนะแต่ดาบชาวบ้านเนี่ยดาบชาวบ้านของภาคกลางอ่ะ สมัยก่อนมันก็ต้องมีแหละ จะว่าไม่มีก็ไม่ได้หรอกนะคือแต่เพราะว่า มัน มันความสำคัญมันมันไม่เท่าไง อ่า สตอรี่มันไม่เหมือนกันแล้วกันนะพูดแบบนี้เนาะมันก็เลยสูญหายไปจะมาโทษพม่าเผาเมืองแล้วเอาไปหมดมันก็ไม่ใช่นะ คือพม่าเผาเมืองมันก็เผาแค่เมืองเอาไปแค่อาวุธหลังจากนั้นอ่ะหลังจากพม่าเผาเมืองเราก็อยู่กันมาอีกเป็นร้อยปีนะเออเพราะฉะนั้นในร้อยปีจะไม่มีดาบเลยเหรอมันก็ไม่ใช่ มันก็มีดาบอยู่แต่ว่า มันก็ มันถูกกลืนไปไงอ่าแต่ว่าทางทางภาคเหนือหรืออะไรพวกเนี้ย ภาคเหนือเขาเขาใช้วิถีชีวิตอยู่กับชนเผ่านะอ่า ไม่อ่าชนเผ่าแล้วก็ อยู่กับ เหมือนกับว่าอยู่กับ ธรรมชาติอยู่กับชนบทไอ้ดาบก็ยังถูกแปรเปลี่ยนมาใช้เป็น ใช้กับชีวิตประจำวันได้อะไรแบบนี้อ่าแต่ภาคกลางเนี่ยความเจริญเขาเข้ามามีตึกรามบ้านช่องอะไรเฮ้ยคุณจะพกดาบไปที่ไหนมันก็เธอทาพกปืน พกง่ายกว่าอะไรแบบนี้นะอ่ามันก็ มันก็สูญหายไปนะครับนะ ก็น่าจะประมาณที่ที่ผมเข้าใจนะบางทีอาจจะพูดเลอะเทอะไปนะอย่าอย่าถือสานะครับ นะ ก็ คลิปนี้ ถ่ายวันที่ยี่สิบสามกันยายนนะครับ น่าจะไม่ได้ลงวันที่ยี่สิบสามเลยเพราะว่า อาจจะลงเช้าที่ยี่สิบสี่นะอ่า ถ้าทันนะถ้าไม่ทันก็ต้องขอเลยจากนั้นเพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่เขามีงานงานมีตติ้งกลุ่มคนเล่นดาบด้วยกันนะคือเขาเขาไปจัดกันที่นั่นก็คือว่า เอาดาบไปโชว์กันผมก็จะถือโอกาสเอามีธุระไปด้วยก็คือเอาดาบไปส่งให้พระอาจารย์ คือมูลค่ามันสูงเกินกว่าที่จะส่งไปรษณีย์อะไรเพราะว่าเกิดสูญหายขึ้นมาแล้วก็ รับผิดชอบไม่ไหวนะครับอ่า ก็เลยโอกาสจะไปร่วมงานเขาหน่อยอาจจะแวะไปแป๊บๆเพราะมีธุระไปต่ออีกหลายที่นะเอา อะไรต่อมีอะไรไป ธุระกับครอบครัวอะไรอย่างนี้ก็จะแวะไปแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับหวังว่าในในโอกาสหน้าถ้าพิพิธภัณฑ์เขาเปิดก็คงจะเป็นแหล่งเป็นแหล่งจุดศูนย์กลางของทางภาคกลางที่เราจะไป รวมกันเอาดาบไปโชว์หรือว่า ใครอยากเรียนรู้เกี่ยวกับอาวุธโบราณซึ่ง ซึ่งมันมีน้อยมันมีน้อยมากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับอาวุธโบราณนะ คุณไป พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติก็มีการโชว์ดาบที่น้อยเพราะว่าเราเข้าใจพิพิธภัณฑ์เขาต้องโชว์หลากหลายเนาะดาบก็จะมีโชว์แค่ไม่กี่เล่มส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกระบวนทัพอะไรซะส่วนใหญ่ที่ผมไปล่าสุดนะ มันก็เลยไม่มีความรู้เกี่ยวกับดาบนะบางคนแทบไม่รู้เลยว่าดาบไทยตอนนี้มีดาบอะไรบ้างนะ ดาบไหนเป็นดาบภาคกลางดาบไหนเป็นดาบภาคเหนือดาบไหนเป็นดาบทางภาคใต้ดาบทางอีสานดาบลาวดาบพม่าเป็นยังไงไม่มีใครรู้แต่พิพิธภัณฑ์เนี่ย ในอนาคตเขาจะมีหมดเพราะว่า ผมเคยขายดาบพม่าให้พระอาจารย์ไปนะเพราะอาจารย์ท่านอยากได้ดาบพม่าไปโชว์ในพิพิธภัณฑ์ด้วยนะดาบเล่มนั้นได้ นำเข้ามาจากอังกฤษเลยนะเพราะว่า เคยทำคลิปอยู่เล่มนั้น นำเข้ามาจากอังกฤษนะก็ตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ก็บูรณะดาบไปส่งให้พิพิธภัณฑ์ไปหลายเล่มละนะครับในอนาคตก็ ไปเที่ยวชมกันได้วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ไปได้ไปไหว้พระไหว้อะไรนะก็มีพญานงพญานาคอะไรให้กราบไหว้ด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็โชว์กันใกล้ๆอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ นี่เห็นไหม คอบัว นะครับ หน้าการจะเป็นลักษณะนี้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ